สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีปีใหม่ปี 2022 เนาะค่ะ บ้านท้องเอกะเงียบหายไปโดนเนาะจ้าเนาะห่างหายไปโดนกับกันมานั่งอัดคลิปจังซี่เนาะจ้าเนาะ แต่ว่ากะ ถือโอกาสนะคะ มาต้อนรับปีใหม่แล้วก็มาขอบคุณ FC ทุกคนแล้วก็ขอบคุณสำหรับ 1,000 Subscribe นะคะบ้าน 2A ขอบคุณหลายๆนะจ้ะ หวังว่าทุกคนสิมีความสุข สุขภาพแข็งแรงตามอัตภาพเนาะจ้ะเนาะ กะจังใดก็ดูแลเจ้าของดีๆเนาะจ้ะดูแล สุขภาพระวังตัวเนาะจ้ะเพื่อคนที่เรารักเนาะ กะสำหรับบ้าน2A กะ ยังต้องการกำลังใจอย่างต่อเนื่องนะจ้ะก็คือว่า ยังเหลือ อีกหนึ่งอย่างเนาะจ้ะเนาะหลักกิโลก็ยังบ่ทันได้ฮอดนะจ้ะกำลังขอนๆแล้วล่ะพี่น้องคันเห็นบ้าน 2A ไฟแดงมาบๆกะ เขามาทักทายกันเด้อจ้ะเขามา ทักทายพูดคุยกันเด้อกดไลค์กดแชร์ให้เด้อจ้า ค่ะบ้าน 2A กะกว่าสิมาฮอดมื้อนี้ก็บ่แม่นว่าง่ายๆเนาะจ้ะเนาะเทิงว่ายากลูกเทิงว่าท้อเทิง บ่มีกำลังใจในการที่เฮ็ดคลิปต่อเนาะจ้ะรู้สึกว่าโอ้ยหนทางมันคือยาวไกลแท้ ก็ได้ ผู้ใหญ่เนาะจ้ะจากช่อง ต่างๆเนาะจ้ะเพิ่นก็มาซอยเพิ่นก็ยังมาเฝ้าเฮามา ทั้งผลักทั้งดันทั้งถีบทั้งยันเฮาเนาะจ้ะเนาะ อย่างเช่นว่า ช่องอัน ยายนิกเลิฟอีสานเนาะจ้ะป้าปุ๋ย Life in UK อย่างจังซี่เนาะจ้ะก็ขอขอบคุณหลายๆแล้วก็ทุกคนที่บ่ได้เอ่ยชื่อเนาะจ้ะเนาะเพิ่นก็ยัง มาให้กำลังใจยังมา ซอยกันเนาะจ้ะเนาะซอยกันมาโดยตลอดเนาะจ้ะจนมาฮอดมื้อนี้บ้าน 2A บ่เคยลืมเนาะจ้ะเด้อ ขอขอบคุณหลายๆจ้า ค่ะสำหรับต่อจากนี้ไปบ้าน 2A ก็สิเอาคลิปลงให้เบิ่งให้พี่น้องได้เบิ่งเรื่อยๆอยู่เด้อจ้าเด้อ ก็ฝากพี่น้องติดตามเขามาเบิ่งเขามากดไลค์ให้กำลังใจกันเด้อ แล้วก็สิขึ้น ไลฟ์แน่เนาะจ้าเนาะ ไปเรื่อยๆเนาะจ้าเนาะ เพื่อ จะได้ถึงเป้าหมายให้เร็วที่สุดเนาะ อันกะจังใดก็ขอกำลังใจอย่าถิ่มอย่าปากันเด้อจ้าอย่าฝ่าปล่อยมือกันเด้อ ห่างหายไปโดนเนาะจ้ามีหลายเรื่องที่ต้อง คิดที่ต้องเฮ็ดเนาะจ้าแล้วก็เทิงกะ เจ้าของก็ไข้ลูกก็ไข้นำเนาะจ้าเนาะ กะไปเรื่อยๆจ้า ธรรมดา แม่ลูกสองแม่ลูกมีลูกน้อยก็ต้องเป็นจั่งซี้ล่ะจ้า สิเอาไวเอาเขี้ยวบ่ได้คือเพิ่นเนาะ กะ มื้อนี้ก็ถือโอกาสมาสวัสดีปีใหม่มาขอบคุณทุกผู้ทุกคนนะจ้าสำหรับ 1,000 Subscribe ที่มาให้กำลังใจกันเนาะบ้าน 2A กะ เห็นทุกคอมเมนต์เนาะจ้ะอ่านทุกคอมเมนต์ล่ะจ้ะค่ะสำหรับมื้อนี้ก็ขอให้พี่น้องมีความสุขหลายๆในปีใหม่นี้เนาะจ้ะเนาะขอให้เป็นปีที่ ดีขึ้นสำหรับทุกคนเนาะจ้ะเนาะสำหรับเรื่องโรคภัยไข้เจ็บก็คือกันเนาะจ้ะขอให้ได้ มันดีขึ้นเนาะจ้ะเนาะเฮาก็จั่งสิได้ไปมาหาสู่กันได้ ตามปกติเนาะจ้ะ กะขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงจ้าสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณจ้า